โอ้ดู
เป็นตัวแทนนะคะ อย่าลืมมาแจ้งครู
ต้นอะไรเนี่ย เถาอะไรเนี่ย
เถาวัลย์อะไรนี่นะ นี่ไงต้นมัน
เอาเหรอ ไปโอ้ ไม่เคยเห็นเลยเถาอะไรวะเนี่ยใหญ่มากเลย อืม นี่ ธรรมชาติมากเลย โรงเรียนป่าโรงเรียน โอ้
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
เออเนาะต้องขึ้นไปนั่งเดี๋ยว
ขึ้นไปนั่งให้ค่ะถ่ายรูปดูว่าขึ้นนั่งได้
โอ้ นู่น
เรียนนั่งนะ
เออ
ปีนไปหอดนั่นพุ่นล่ะ
เออ ปีนเลย
ปีนเลยเหรอ
ทำท่าตกหน่อยก็ได้ <laughs> เอียดทำท่าตกหน่อยก็ได้
นี่ไง
โอ
สูงสุดตรง้นี้มันนั่งได้ตรงนี้
โอ้เด็กนักเรียนก็ขึ้นเล่น
คนมันปีนขึ้นไปข้างบน
โอ้เด็กนักเรียนก็ขึ้นเล่นสบายเลยดีเนาะ
ใช่
อืม เนาะ